สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และบริษัทซุปเปอร์จิ๋วจำกัดเสนอ
กินชอบกินขนมชอบกินลูกอมชอบกินจุ๊บจี๊บกินจนพ่อแม่มองเพื่อนฝูงพี่น้องทำตาปริบๆถ้าอยากจะเป็นฮีโร่ต้องพุงไม่โตต้องฟิตอีกนิดเราจะเลิกลงพุงจะลดไขมันรวมขบวนการไร้พุงหากพวกเรากำลังลงพุงจงออกกำลัง เอาแต่กินก็จงระวังเอวออกข้างๆออกกำลังให้อารมณ์ดีเลือกกินให้ดี สุขภาพจะดีถ้าไม่มีพุงพุงพุงอนาคตจะยุ่งถ้าเราพุงใหญ่ อนาคตจะไกลถ้าเราพุงยุบ เราจะโตเราจะฟิตและเป็นแนวหน้า ชวนมารวมกำลังมารวมตัวกัน เป็นขบวนการไร้พุง
เช้าวันที่2ที่บ้านอนุรักษ์ควายไทย อากาศสดชื่นครับได้เวลาตื่นกันแล้วนะครับผู้ร่วมขบวนการของเรา
ก็ตื่น
คนนี้พี่โก้ครับ
ตื่นยังตื่นยัง
ตื่นได้แล้วครับพี่นำ
ฝันเห็นผี
คนนี้ไม่ต้องปลุกครับตื่นเองเลยพี่เปเล่
กินข้าวเช้า
ตื่นมาก็หิวเลยนะครับแก้ม
หนูต้องทานอันนั้นก่อนเนยก่อนแยมถึงจะทานแยมก่อนเนยหนูทำผิดอ่ะ
โอ้โหไม่เป็นไรหรอกครับเพรม
กินข้าวต้มจานหนึ่งครับแล้วใส่ขนมปังแผ่นหนึ่งครับ
ข้าวต้มใส่ขนมปังด้วย
ปลาครับกินขนมปังก่อน
นี่ก็พี่ฟรองก์ครับ หลังจากอิ่มหนำสำราญใจก็ออกเดินทางไปพบกับหัวหน้าขบวนการไร้พุงกันเลยครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ขบวนการไร้พุงนะครับผมรายการเรียลิตี้โชว์นะครับที่จะมาปลุกกระแสสังคมไทยใส่ใจสุขภาพครับสร้างสรรค์ความคิดโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสครับโดยมีผมทอมรับหน้าที่หัวหน้าขบวนการเหมือนเดิมแต่ว่าเช้าๆแบบนี้ครับแหมอยากจะชวนน้องๆทั้ง6คนมาออกกำลังกายเหลือเกินดังนั้นทอมเลยมีแขกรับเชิญพิเศษมาด้วย ว้าว
อันนี้พี่เดวิดเบคแฮมนี่ครับ พี่เบคแฮมไม่ได้มาคนเดียวครับมาพร้อมกับเพื่อนนักกีฬารวมทั้งสิ้น6คนด้วยกันเป็นใครกันบ้างเนี่ย
รู้จักไหมมีใครบ้างจำได้ไหมใครเป็นใคร
ปัดโธ
รู้ได้ไงเนี่ย
พี่เตยพี่เตย
พี่เตยเหรอพี่เตยใช่ไหมพี่เตย
นี่ทีมงานเราทั้งนั้นครับ
จริงหรือเปล่า พี่เก่งเย้ คนสุดท้ายจำได้ไหม
ฮะไม่หมายถึงว่านี่หน้ากากสมจิตไง
สมจิตจริงๆอ่ะที่เขาไปบวชแล้วนะน่าจะใช่สมจิต
โอ้ยสมจิตเขาเป็นหรือบอกว่านักมวยนักมวย
ไปเลยไหม
อ้าวนับหน่อย
1 2 3
โอ้หน้าตาตื่นตระหนกตกใจเป็นอย่างยิ่งใครกันนะอยู่ใต้หน้ากากสมจิตครับ
ไปเลยไหม
อ้าวนับหน่อย
1 2 3
และนี่ครับวีรบุรุษเหรียญทองของเราครับพี่สมจิตจงจอหอ
เก่งเก่งนะเก่งนะครับจำได้
เก่งนะเก่งนะเก่งนะครับ
เป็นนักมวยเหรียญทองโอลิมปิกครับ
แล้วเขาชวนครับทำอะไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ออกกำลังกาย
พร้อมไหมพร้อม
ครึ่งงง
อ่ะงั้นไงเดี๋ยวให้พี่สมจิตสอนน้องๆออกกำลังกายยามเช้าเลยพี่ไป
ออกกำลังกายนะฮะเดี๋ยวก่อนอื่นต้อง stretching ก่อนนะครับ stretching คือการยืดกล้ามเนื้อนะครับ
น่าฟิตกันจริงนะครับออกกำลังกายพร้อมกับนักชกเหรียญทองโอลิมปิก
ครับ
แข็งแรงมากเลยครับ
น่าอิจฉามากครับเด็กกลุ่มนี้
จ๊อกจ๊อกจ๊อก โอ้โหเก่งมากไหมเหงื่อออกแล้วสูดใจเข้า
เกี่ยวไหม
สูดใจออก
ใครที่คิดว่า จะต่อยพี่สมจิตโดนบ้าง
อ่า
เรามีการท้าทายกันเล็กน้อยครับ โอ้โหเด็กๆครับ ไม่ได้รับการฝึกฝนถ้าพี่สมจิตจะต่อยโดนได้ยังไงครับ
จริง
ผู้ชายยังต่อยไม่โดนผู้หญิงจะไหวเหรอ
แก้มซ้ายแก้มขวา
หนึ่ง ต่อแล้วหนึ่งสอง
โอ้โหโดนซะละหนึ่งหมัดครับ
นี่ครับ
เก่งจริงๆครับแก้ม
ลายเซ็นของพี่
แล้วก็รับกันไปเลยนะครับเหรียญที่ระลึกจากพี่สมจิตครับสำหรับผู้ร่วมขบวนการไร้พุงทุกคนเลยครับ
อะไรพี่ ขอครับไป
สมจิตครับเหรียญหมดแล้วครับ
ทั้งปริมนะครับ
เย้ นี่เป็น mission ต่อไป
ภารกิจต่อไปจะต้องมีการแปลงร่างครับ จะต้องทำอะไรอีก
โก้
และจะไหวไหมเนี่ย
เปเล่
ต้องติดตามชมครับ
ไปเปลี่ยนชุดครับ
ไปเลย
โอ้
ยังไงกับการใส่ชุดนี้ครับทีมคะ
มันขาดค่ะยังไม่ได้ซักค่ะ
ประกาศข่าวด่วนขบวนการไร้พุงกำลังหาแนวร่วมขบวนการเพียงแค่ส่งจดหมายหรือไปรษณียบัตรแนะนำวิธีไร้พุงของเพื่อนๆหรือคนในครอบครัวแล้วส่งมาที่รายการขบวนการไร้พุงตู้ปน12กรุงเทพ10326วิธีไร้พุงของใครโดนใจทางขบวนการไร้พุงมีเป้เท่ๆและเสื้อลายเก๋ส่งถึงบ้านเลยจ้า
ขบวนการไร้พุง ขบวนการไร้พุง
คุณผู้ชมครับ และตอนนี้นะครับน้องๆของเรานะครับผมกำลังที่จะเตรียมตัวนะครับเพื่อที่จะทำ mission ต่อไปของเรานั่นก็คือวิถีไทยกับการใช้พลังงานนั่นเองนะครับต้องบอกก่อนว่าน้องๆเหล่านี้นี่นะครับไม่มีใครที่จะรู้มาก่อนเลยว่า mission ต่อไปเราจะเป็นอะไร เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าน้องๆเขาจะเป็นอย่างไรกันบ้างดูครับ
มาตรวจสอบความพร้อมก่อนเริ่มปฏิบัติการครับ
สภาพอากาศตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
เหงื่อแตก ร้อน ร้อน
ตอนนี้ต้องการอะไรที่สุด
ต้องการพัดลมค่ะ ต้องการแอร์ธรรมชาติให้แรงๆ ร้อน
เชิญครับ
มัน ไม่มีอะไรครับ มันนิ่มๆมาก
แค่เหยียบลงโคลนน้องพริมก็โวยวายซะแล้วครับ เพราะไม่เคยลงโคลนมาก่อน เดินยากนะครับ เพราะโคลนมันจะทำให้จมครับ
ไถนานี่มันยากง่ายไง
ก็ถ้าตามควายทันก็ง่ายๆแต่ถ้าตามไม่ทันก็ยาก
เอาเฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นครับพี่สมจิตครับ
ครับ
เกิดอะไรขึ้นครับตรงนั้น
ตอนนี้ผมจะไปควายแล้วครับ ลากไถ ดึงอย่างเดียวครับเอาไป
เอามาหน่อยมาหน่อยเร็ว
เอานี่พี่นำครับ โอ้โห อยู่คนเดียวครับ มาครับ รีบเดินครับพี่นำ
มันหนูว่าเวลาจิ้มเวลาเอาเท้าลงไปแล้วมันเหมือนมันดูดไว้ค่ะมัน แล้วมันไหลลงไป
น้องนำครับที่น้องนำอยู่ด้านหลังเลยฮะ
น้องนำ
ชื่อน้องนำ
น้องนำด้านหลังเลยครับไม่นำแล้วครับ